สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Ford New ราชสมุทรปราการค่ะ วันนี้นะคะ น้ำปั่นจะพานะคะ มาชมรถนะคะ รุ่น XLT สี่ ประตูกันค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขนาด สองจุดสอง ลิตรค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรกันค่ะนะคะ วันนี้นะคะน้ำปั่นจะพาชมนะคะ รถรุ่น XLT สี่ ประตูนะคะ นี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะอยู่ที่ราคานะคะ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเดิมๆนะคะ มาจากโรงงานค่ะ วันนี้เราจะพาชมนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ จากตัวกระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีดำค่ะ เพิ่มโครเมียมนะคะทำให้ดูหรูหราขึ้นค่ะ ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กอลลอยค่ะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ มาต่อกันเลยนะคะกับนี้นะคะจะเป็นกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าค่ะนะคะ และพร้อมไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ด้านนี้ค่ะจะเป็นบันไดข้างค่ะ นี้จะเป็นกันชนหลังนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะ ตัวนี้เบาะนะคะจะเป็นเบาะปรับได้ถึง หก ทิศทางกันนะคะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มาพร้อมปุ่มกดแบบมาหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ จะเป็นแบบซิงค์สาม พร้อมระบบโทรนี้นะคะ จะเป็นปุ่มป้องกันการลื่นไถล มาดูฟังก์ชันเพิ่มเติมกันนะคะ ในพวงมาลัยนะคะ นี้จะเป็นแบบควบคุมความเร็วแล้วก็ล็อกความไงกันบ้างคะ กับการรีวิวของน้องน้ำปั่นนะคะ ที่ได้รีวิวไปค่ะ กับรุ่นรถ XLT สี่ ประตูนะคะ หากคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ทั้งเบอร์โทรแล้วก็เพจรับจบนะคะ ติดต่อด้านล่างได้เลยนะคะ และวันนี้นะคะก็ได้จบคลิปของน้องน้ำปั่นและสำหรับวันนี้นะคะ น้ำปั่นต้องขอตัวลาก่อนนะคะ ติดตามกันได้กับ อี พี หน้าค่ะ